โบว์เบญจวรรณเคลื่อนไหวแชร์คำคมพลังบวกหลังถูกจับตาเลิกก็อตจิรายุ ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลให้ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆค่ะสำหรับนักแสดงสาวโบว์เบญจวรรณหลังจากถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มก็อตจิรายุตันตระกูล ว่าเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่ที่เลิกลากันเงียบๆแต่ก็ยังไม่มีฝ่ายไหนออกมาพูดเกี่ยวกับข่าวลือแต่อย่างใด ล่าสุดโบว์เบญจวรรณได้แชร์ภาพคำคมเกี่ยวกับความรักความสุขจากหนังสือที่ระบุว่า ความรักมีอยู่ทุกหนแห่งและความสุขก็ท่วมท้นโลกทั้งใบของฉัน ฉันเกิดมาบนโลกนี้เพื่อเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากขึ้นและแบ่งปันความรักนั้นกับทุกคนรอบกาย ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าเติมพลังเพื่อแบ่งปัน ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามากดส่งหัวใจให้อย่างคับคั่งค่ะ